นั่งดู การประกวดมิสยูนิเวิร์สรอบ prelim เพราะว่าวันนั้นไม่ว่างไปออกรายการเคลียร์ชัดๆเวิร์กพอยต์ แล้วก็ รู้สึกเป็นห่วงแอนนาเสือมากเลยเนาะเพราะอะไรชุดประจำชาติของคนอื่นสวยมาก แบบเขาเต็มที่อะหลายหลายประเทศเลยสวยมากเลยอะ แล้วไอ้เปอร์โตริโกมันสวยมากคัวลาเซาก็สวยมาก เขาอ่านว่าคัวลาเซาหรือคูราเคโอวะ <laughs> คัวลาเซาใช่ไหมวะกูความจำเสื่อม <laughs> เออ ยู เอส เอ ก็สวยเปอร์โตริโกก็สวยโรมิโรมิกันรีพับลิกก็สวย เป็นห่วงแอนนาเสือมาก เพราะคู่แข่งมันน่ากลัวไง กินบะหมี่แห้ง วันนั้น วันนั้นเนี่ย กินไม่หมด ก็เลยเอาขึ้นไป แช่ตู้เย็น อันนี้ น้ำ น้ำอะไรวะสตรอเบอรี่ปั่น บุมมี่เอามาให้แม่ห้าแพ็ค ปอร์โตริโกมันสวยเนาะ ผมเปิดอะไรรูปร่างมันสวยมากเลยนะ เป็นห่วงอันนาเสือเลยเพราะว่าอะไรแบบ กองประกวดอ่ะช่างแต่งหน้าของมันอ่ะ ชอบแบบเฉดจมูกจนดำปีเลย แต่งไปแต่งมาดูอันนาเสือเป็นกระเทยไปเลย นี่ดูสามชั่วโมงยังดูไม่จบทำการบ้านไง เพราะพรุ่งนี้แม่ต้องไปเชียร์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ไง ตีสี่ครึ่งนัดช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้า แล้วก็ เจ็ดโมงไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์ ครัวละเซาเหรออ่านว่าครัวละเซาเหรอ มันสวยนะมันสวยจึ้งเลยครัวละเซา ไอคนที่มันติดโควิดไง แต่ปอร์โตริโกมันสวยมากเลย มันผิวดำนะนั่นน่ะแต่รูปร่างอะไรมันสวยมากเลย Top สามอ่ะ top ห้าต้องมีแอนนาเสือแต่ top สามเนี่ยก็มีโปรโตริโกต้องมีกับกัวลาเซาอ่ะ แต่คนหนึ่งกำลังดูอยู่เนี่ย มันต้องดูรอบโดมินิกันก็สวย แต่ว่าเราต้องดูรอบตอบคำถามไง เราต้องดูรอบตอบคำถามด้วย แต่เวทีมันเล็กไปหน่อยนะ ชุดว่ายน้ำแม่งทำไมต้องไปเอาผ้ามาคลุมข้างหลังหน้ารำคาญ น่าจะใส่ชุดว่ายน้ำเดี่ยวๆฉันเห็นแล้วไม่ work นะ ที่มันเอาผ้ามาคลุมข้างหลังอ่ะดูแล้วไม่ work เลย เวทีเล็กไปหน่อยแสงสีเสียงไม่ผ่าน มัน เวทีมันไม่อลังอะ organize ที่จัดงานเนี่ยเวทีไม่ผ่านมันไม่สวยมันไม่อลัง มันเหมือนเวทีเล็กๆ มันไม่อลังการไง มันมีนั่นไง โดมโดโดมอะไรอะ โด Dominican Republic อะ ปานามาเหรอสวยเหรอ ว่ากระดาษนี่ โปโตกับเวนาเหรอ แอนนาเข้า top ห้า แอนนาเข้า top ห้า แอนนาเสือ เพราะเมื่อกี้นี้ดูชุดประจำชาติก็ไม่น่าจะได้เพราะประเทศอื่นมันสวยกว่า ชุดลาตรีเหรอ มันไม่ส่งนางงามของเรา แบบแม่มาดูอีกรอบหนึ่งอ่ะ มันไม่ส่งนางงามของเรา เยอรมันสวยเหรอ เวเนเหรอเวเนมันน่ารักนะ แต่ปอร์โตริโกมันก็สวยโดมินิกันอะไรโดมิเนนโดรีพับลิกก็สวย อาคูลาเซาอ่านว่าคูลาเซา อีสายน้อยกูบล็อกเลยกูบอกแล้วว่าห้ามพูดถึง ชื่อเด็กในสังกัดมัน ใครพูดถึงมันกูบล็อกหมด กูรังเกียจกูไม่ให้ค่า เข้าใจหรือเปล่า อุ่นบะหมี่มากินบะหมี่เป็ดก็กินไม่หมด กินไม่ค่อยลง นี่ไงดูเด็ ดูเด็บะหมี่แห้งเป็ดไง อ๋อโดมินิกันโดมินิกันรีพับลิก <laughs> เออ โดมินิกันรีพับลิก โดมินิกันรีพับลิก คือฉันดูแล้วก็นางสวยอ่ะ กัวลาเซา กัวเตมาลา
Features a velvet dress decorated with precious stones and pearls. But the crown of the Russian Empire.
เป็นชุดที่ใช้ไข่มุกนะครับ แล้วก็อัญมณีล้ำค่าประดับประดาครับแสดงให้เห็นความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมนะครับ ของรัสเซียโดยเฉพาะยิ่งจากเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
หรูหรามากนะคะ
ใช่ครับผม
Saint Lucia.
เซนต์ลูเซีย
มากันที่เซนต์ลูเซียครับผม
In a modern day Queen of Margaret Flower Festival.
นี่คือ ราชินีแห่ง
Costume made of poulet and sparkling sheer
เทศกาลดอกไม้นะครับ
ค่ะ ควีนมาร์กาเร็ตนะคะ
beadwork throughout. A modern corset and a bag
เป็น
ชุด
decorated with
นาง
นี้ประกอบไป ด้วยคอเซ็ตแบบ
flowers and lace.
ร่วมสมัยและ
Make it better.
ดูเป็นสมัยใหม่มากทีเดียวนะครับผม
Love the flowers with Saint Lucia.
เป็นการเสนอของเทศกาลดอกไม้มาร์กาเร็ตค่ะ
ต่อกันที่ชุดประจำชาติของซีเชลครับผม
ผ่านไป ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ซีเชลก็กลับมาที่ Miss Universe อีกนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ชุดนี้เป็นชุด
เสนอชุด เป็นนกค่ะ
เป็นนกครับผมเป็นชุดที่นำเสนอคอนเซปต์อิสรภาพความสง่างามความสุขนะครับของนกในเขตร้อนชื้นของ Seychelles Islands นะครับนามว่าเพลองกู
เป็นการเสนอแก่นแท้ของเสรีภาพและความสง่างามรวมไปถึงความสุขในนกเขตร้อนตัว เอส แล้วนะคะใกล้แล้วนะคะ
Singapore.
และนี่คือชุดของสิงคโปร์ครับผม
Using three D printing technology, we present the national flower of Singapore,
นี่เป็น ชุดที่เสือเห็นถึงดอกไม้ประจำชาติของสิงคโปร์นะครับใช้เทคนิคการพิมพ์ที่ทันสมัยมากๆเลยนะครับในการผลิตชุดนี้
the Vanda Unmistakable silhouette of the island of Paris's home country. She would never settle for just one petal. Singapore!
สวยเก๋นะคะ
สิงคโปร์ครับผม
คุณผู้ชมบอกมีนกมารวมตัวกันที่เวทีนี้ <laughs> จริงๆก็เน้นเป็นสัตว์ประจำชาติเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผม
Slovak Republic.
Slovak Republic นะครับผม
This national costume is an ode to blue printing, the practice of dyeing fabrics with indigo. Blue printing is
เป็นภาพพิมพ์สีน้ำเงินนะคะ
a technique as well as a European tradition of textile decoration.
ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมเรื่องของสิ่งทอในยุโรปนะครับที่
Republic.
มีอายุยาวนานและเก่าแก่นะครับ
โชว์ถึงวัฒนธรรมของเสื้อผ้านะคะในสโลวาเกีย
South Africa. Behold the celebration of Nadavi's strong South African heritage. The costume was made
เป็น ชุดที่สะท้อนให้เห็นถึง
using vibrant colors
มรดกทางวัฒนธรรมของแอฟริกานะครับแล้วก็เป็นการให้เกียรติ
Wings showcase pride and represent
นะครับ ทวีปนี้ด้วยนะครับ
ค่ะเป็นการ
African women in the world.
ยกย่องชุมชนระดับโลกที่ยิ่งใหญ่และน่าภาคภูมิใจในแอฟริกาก็คือนาดาวีนะคะ
Pride, South Africa.
ในในแอฟริกานะคะ ซึ่งนาดาวีก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้นำเสนอประเทศในแอฟริกาทั้งหมด ห้าสิบสี่ ประเทศนะคะเน้นย้ำว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสากล
Spain.
สเปนนะครับมาในชุดของสาวฟลาเมงโก้ครับผม
This flamenco, the national dance of Spain.
ซึ่งเป็นการร่ายรำประจำชาติของสเปนนั่นเอง
Spanish flag, and is an ode to the passion and culture of her country's people.
สะท้อนให้เห็นถึงความลุ่มไหลในวัฒนธรรมของผู้คนในสเปนนะครับที่เธอนั้นเป็นตัวแทน
สดใสและอลังการมากนะคะ อีกหนึ่งประเทศก็จะไทยแลนด์แล้วนะคะ เตรียมตัว
สวิตเซอร์แลนด์ครับ
ค่ะ แอนจะมาแล้วนะคะ ใกล้แล้วค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ก่อนนะคะ
มาในชุดช็อกโกแลตครับผม
National costume celebrates chocolate in all its splendor.
อื ม
ซึ่ง
Life well to
สะท้อนให้เห็น ถึง
truly part of the dress,
องค์ความรู้นะครับที่ชาวสวิตเซอร์แลนด์นั้นได้ผสมผสาน
which is represented by colored pearls.
ให้เกิด ช็อกโกแลตนะครับ
Shoulders are an ode to cocoa leaves,
ค่ะ
ที่
without which the
เป็น
ทำมาจากโกโก้นะ
chocolate would never exist.
ครับผม
ค่ะ นำเสนออย่างสวยงามนะคะ
ผสมกับนม
For cocoa, check out Switzerland.
มีผ้าคลุม สีอ่อน มีไข่มุกด้วยนะคะ แล้วก็มีใบโกโก้บนไหล่ ชวนหิวเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ แฟนๆไทยแลนด์
จะได้เห็นแล้วนะครับ
จะโดนสาดแล้วนะคะ
มาแล้วนะครับพร้อมขันครับผม
ไทยแลนด์
Thailand.
และนี่ก็คือชุดประจำชาติไทยนะ
ว้าว
ครับ
This look was inspired by one of the seven goddess daughters
สงกรานต์เทวีนะคะสัญลักษณ์ของเทศกาลสงกรานต์
who
แรงบันดาลใจจากนางกิมิพาเทวี หนึ่งในเทพธิดาทั้งเจ็ดของท้าวกบิลพรหมค่ะ
complemented by a
ใช้ผ้าทอโบราณลายน้ำไหลนะคะ ตกแต่งด้วยงานปักสวยงาม
water during the festival.
มีขวดน้ำเหลือใช้ด้วยนะคะ มารีไซเคิล
Water will bring Miss Universe
ซึ่ง รังสรรค์จากแบรนด์เป็นผลงานการรังสรรค์จากแบรนด์ซีกนะครับผม
แล้วก็มีขันเงินด้วยนะคะฝีมือคนไทย
โดย ใช่ครับผม
นี่ อย่างน้อยเราก็ได้โชว์ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ชวนมาเที่ยวสงกรานต์นะคะ
ใช่ครับผม ผมได้คุยกับดีไซเนอร์ดีไซเนอร์บอกว่าปักตาแตกมากครับชุดนี้
ค่ะ สวยตาแตกจริงค่ะ อุ้ย
The Bahamas.
The Bahamas ค่ะ
In nineteen seventy.
คนกดหัวใจรัวๆเลยนะคะบอกแอนนาสวยมาก
สวยจริงๆครับผม
ค่ะ
Trinidad and Tobago.
Trinidad and Tobago ค่ะ
มาต่อกันที่ทรินิแดดโตเบโกนะครับประเทศแห่งคาร์นิวัลอีกประเทศหนึ่งนะครับผม
The history of Romance Carnival is both and inspiring. It was born out of necessity, mockery, pride, and revolution. To celebrate all Carnival stands for, behold this educated jester wearing an embellished golden gown of layered strips of cloth. If you seek celebration, then head to her nation, Trinidad and Tobago.
เป็นการเฉลิมฉลองอย่างที่บอกนะครับเทศกาลคาร์นิวัลในประเทศนี้นะครับผมชุดนี้ให้ชื่อว่ามาดามเพียโฮ
เป็นตัวละครคาร์นิวัลแบบดั้งเดิมเลยนะคะ แกร่งของตน
Ukraine.
มากันที่ยูเครนครับผม
This warrior of light costume symbolizes
ชุดนี้ใช้ชื่อว่านักรบแห่งแสงอิสรภาพนะ
freedom.
ครับผม
Warrior of Light protects her country like Archangel Michael, who is a guardian of soldiers and considered to be a patron of Kiev, the capital city.
โอ้โห มี เทคนิคการสยาย ปีกด้วยนะครับผม
This warrior of light will help in their fight,
Warrior of Light นะคะสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของยูเครน
Ukraine.
ให้เกียรติกับทหารยูเครนในแนวหน้า นำพาแสงสว่างผ่านความมืดมาสู่ดินแดนอันสงบสุขของยูเครน
Uruguay.
มากันที่อุรุกวัยครับผม
The Candombe style of music and dance that originated in Uruguay among the descendants of liberated
อุรุกวัยมาพร้อมกับ ชุด ที่ใช้คอนเซปต์ของ การ จัดตั้งมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะครับของมนุษยชาติจากประเทศตัวเองนะครับผม
It represents diversity, something that brings
เป็นประเพณีสำคัญของเขานะคะ
ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของเขาที่ชื่อว่า เอ็น
I love music and dance.
กัน ดม เบ้ครับผม
You should give this look a chance.
เอ็นกันดมเบ้
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของดนตรีและการเต้นรำด้วยนะคะ
Uruguay.
มีดวงดาวดวงจันทร์ ประกายหลากสีตัวแทนของความหลากหลายค่ะ เพราะงานรื่นเริงทำให้ทุกคนมารวมตัวกันนั่นเองนะคะ
ใช่ครับผม
เลือกหลังคาเมทัลชีทที่ไม่ได้มาตรฐาน ก็เป็นแบบเนี้ย
นี่ ของไทยเราก็สวยนะแต่ว่ามันมันก็มีหลายชาติสวยชุดประจำชาติอ่ะ ของไทยเราก็เราก็ภูมิใจแอนนาเสือ ประชาสัมพันธ์สงกรานต์ของไทยนักท่องเที่ยวจะได้รู้จักประเทศไทยจะได้เข้ามาไทยเนาะ แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงนะว่า มันมีชาติอื่นๆก็สวยกว่าเรา อืม มีชาติอื่นๆก็สวยกว่าเราจ้า เราก็ต้องเราก็ต้องพูดความจริงเนาะ เราก็เชียร์ประเทศไทยอยู่แล้วล่ะเชียร์แอนนาเสือพรุ่งนี้แม่ก็ไปเชียร์ที่เซ็นทรัลเวิลด์โรงหนัง นัดตั้งแต่งหน้ามาตีสี่ครึ่งแล้วก็ออกจากไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์เจ็ดโมงเช้า แล้วก็แปดโมงเขาเขาก็ถ่ายทอดสดอะถึงสิบเอ็ดโมง พรุ่งนี้อ่ะ อ้าว แอนนาทีวีพูหอบเงินค่าเสื้อผ้าแตงโมก้อนโตมอบให้คุณแม่ ไม่ออกไปไหนขาเจ็บเดินไม่ได้ ข้างซ้ายยังเจ็บอยู่ค่ะมันเส้นเอ็นอักเสบกล้ามเนื้ออักเสบแม่เดินแล้วยังกระเพกอยู่มันเจ็บ แล้วก็ หมอก็บอกว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปเดินมันจะยิ่งอักเสบอืม พรุ่งนี้แปดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเชียร์แอนนาเสือกัน แม่ไปเชียร์ที่โรงหนัง แล้วก็ คุณผู้ชมถามว่าอ้าวแล้วดูได้จากตรงไหนช่อง เจ เค เอ็น เลย ช่อง เจ เอ็น เนี่ยเนี่ยดูแอนนาเสือสิเวลานางไม่ได้อยู่บนเวทีนางสวยจึ้งสวยตะโกนเลยนะสวยมากๆเลยเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ยเนี่ยชุดเนี่ยแต่พออยู่บนเวทีมันไม่ส่งชุดมันไม่ส่ง นางสวยมากเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม นางสวยมากแต่พอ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 อยู่บนเวทีทำไมชุดมันไม่ส่งก็ไม่รู้แต่เป็นถ่ายภาพนิ่งเนี่ยนางสวยจึ้งสวยตะโกนเลย ปีใหม่ปีนี้เด็กๆไม่ ไม่สนใจจะดูรถถังหรือเครื่องบินอะไรเลยนะสนใจอะไรรู้ป่ะร้องเพลงทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย <laughs> เป็นเพลงชาติของ ของของเด็กๆในในในปีนี้เลยเพลงเพลงชาติอนุบาล
เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอคนหนุ่มแบด ส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอคนหนุ่มแบด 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 ส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอคนหนุ่มแบด